กูเนี่ยเดินลุยป่าเข้าไปเลยมืดๆคนเดียว
อือหือโอ้โห
ฉายไฟฉายลง
เฮ้ย
ไม่เจออะไร
อ้าว
ฉายไฟฉายขึ้น
โอ้โห
สูงมาก
เจอเปรตเหรอ
ไม่ใช่ เจอต้นตะเคียน
โอ้โห เดี๋ยวกันนะ ตะเคียนนี่ที่เวลากล้ามเนื้อมันล็อกปะ
ฮะนั่นมันตะคริว อ๋อ ตะคริวคือที่มันยืนต่อแถวกันเป็นระเบียบนั่นมันรอคิว อ๋อ เวลาที่พวกต้นไม้มันสังเคราะห์แสงนั่นคลอโรฟิล อ๋อ เวลาที่ศิลปินไม่มีอารมณ์วาดรูปนั่นนอนรอฟิล
ที่เป็นฝรั่ง
นั่นมันคนยิวอ๋อ แล้วไงต่อ อ๋อมองขึ้นไปเจอต้นตะเคียนเฮ้ยทำไมลำต้นมันเนียนลำต้นมันมีสองลำไขว้กันเป็นสารปลาตะเพียนขาของแม่งก็เป็นกระดูกโอ้โหที่นี่แม่งโคตรเหียน
เปรตปะ
ฮะ
เปรตปะ
ใช่
เอ้า ก็ตะตะกี้กูถามบอกเปรตมึงบอกไม่ใช่ไงเรื่องผีมึงแม่งเดาง่ายมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงคืองี้ มารยาทแห่งการสนทนาแม่งธรรมดาเพราะมันคือกฎแห่งวาจาถ้ามึงมีความรู้นิด